สวัสดีครับ SSC Watch Review กลับมาแล้วนะครับ วันนี้ผมนำนาฬิกาซึ่งเป็นแบรนด์ของเยอรมันมารีวิวบ้างนะครับ ซึ่งผมกำลังพูดถึง Lange นะฮะ Lange เนี่ยเป็นนาฬิกาเยอรมันซึ่งพูดง่ายๆก็คือคนเปรียบเปยกันว่าเป็น Patek Philippe ของเยอรมนีทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่ามีความสวยงามในการสร้างออกแบบนะครับ แล้วก็กลไกก็มีการแกะลวดลายอย่างสวยงามนะก็เป็นนาฬิกาชั้นสูงอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ นั้นเราก็มาดูกันนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้จะมีความสวยงามขนาดไหนครับ ก็วันนี้กับนาฬิกา Lange นะครับ นี่ก็เป็นรุ่น Lange หนึ่ง Daymatic Lange เนี่ยเป็นนาฬิกาของทางเยอรมันนะซึ่งพูดง่ายๆก็คือ Patek Philippe ของทางเยอรมันนั่นเองนะเนื่องจากเป็นบริษัทนาฬิกาที่ทำนาฬิกาชั้นสูงนะฮะคุณภาพเยี่ยม เพียงแต่ว่า Lange เนี่ยเขาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เศรษฐกิจเยอรมันค่อนข้างแย่เนี่ยก็มีการปิดตัวไปอยู่พักหนึ่ง ตอนหลังก็มีการเปิดตัวขึ้นมาใหม่ ก็มีการมารื้อฟื้นเอา tradition เก่าๆนะฮะขึ้นมาสร้างเป็นนาฬิกาขึ้นมาใหม่นะฮะดังนั้นเพื่อนๆที่เป็นแฟนนาฬิกาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยอาจจะไม่รู้จัก Lange ก็ได้นะฮะแต่พอหลังๆมาเนี่ย Lange เขาเริ่มสร้างสมบารมีนะฮะแล้วก็ด้วยเทคนิคการสร้างนาฬิกาผลิตนาฬิกา แล้วก็การออกแบบนาฬิกาที่เป็นพูดง่ายๆก็ unique unique มากๆเนี่ยคือไม่เหมือนใครนะก็ทำให้เขาเป็นติดหนึ่งในตลาดเช่นเดียวกันนะครับยิ่งโดยช่วงเฉพาะปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม มาเนี่ย Lange One ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อเนี่ยก็ต้องเข้าแถวกันแล้วนะฮะราคาก็มีการขยับตัวจะไม่เหมือนในอดีต ซึ่ง Lange One เนี่ยถ้าซื้อ Lange นะฮะไม่ใช่ Lange One อย่างเดียว ยี่ห้อ Lange เนี่ยในอดีตถ้าเราซื้อเนี่ยราคามันจะตกต่ำกว่า price list นะฮะแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะได้ใกล้เคียงกับ price list แล้วนะฮะเพียงแต่ สองพันยี่สิบสาม พอมา quarter สองนะฮะ Lange One ราคาอาจจะตกลงไปนิดนึงนะช่วงนี้ก็ต่ำ price list อีกแล้ว แต่เพื่อนๆดูการแกะสลักนะฮะทำได้สวยงามวิจิตรมากนะครับ เขาถึงบอกว่า Lange เนี่ยก็พูดง่ายๆก็คือ Patek Philippe ของประเทศเยอรมนีนี่เอง เอกลักษณ์ของทาง Lange One เนี่ยนะฮะก็คือว่าเขาจะมีหน้าปัดเหมือนกับมีหน้าปัดนาฬิกาหนึ่งอันอยู่ แล้วด้านข้างเนี่ยเขาก็จะประดับประดา อย่างตัวนี้ก็จะเป็น Big Date นะครับมี บอกวันนะครับแล้วก็มีเข็มวินาทีนะ บางตัวก็จะมี Moon Phase นะ นะบางตัวก็จะมี Power Reserve เสริมเข้ามานะก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านชอบกันแบบไหน แล้วก็ไอตัวหน้าปัดเล็กหน้าปัดนี้เนี่ยบางทีก็อยู่ฝั่งขวาบางทีก็ไปอยู่ฝั่งซ้าย นั้น Lange One เนี่ยเขาก็จะเล่นกันอยู่สไตล์จะคล้ายคลึงกันแต่ว่าหน้าปัดจะสลับไปซ้ายขวาแล้วก็มีตัวอื่นๆเป็นลูกเล่นเสริมเข้ามานะฮะตัวนี้ก็เป็น pink gold สายหนังหัวเข็มขัด จริงๆถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ดูกลไกไขลานของทาง Lange เขาเนี่ยกลไกไขลานเขานี่สวยงามมากนะครับโชคดีที่ผมได้ Lange มาครอบครองนะแต่ยังไม่มีโอกาสได้ครอบครอง Lange ที่เป็น กลไกไขลานนะถ้าเพื่อนๆกำลังแสวงหานาฬิกา dress watch ชั้นสูงสักเรือน Lange ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะยิ่ง Lange One เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งของวงการทีเดียว เป็นไงบ้างครับกับนาฬิกาที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมพูดอยู่สม่ำเสมอนะครับเราจะ นำนาฬิกาที่เป็นทางเลือกต่างๆนะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอาจจะไม่ใช่ major brand หรือบางครั้งก็อาจจะเป็น major brand นั้นเราก็มาชมกันนะครับว่าตอนหน้าผมจะเอานาฬิกาอะไรมารีวิวก็เจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ